สบายดี FC ทุกๆคนเนาะโดนแล้วบ่ได้ลง <coughs> คลิปทาง เพจครัวคนติดดินเนาะ ถือโอกาสสบายดี FC ทุกๆคนเนาะ สบายดีทางช่อง YouTube พร้อมเนาะ วันนี้เอา เมนู <coughs> เฮ็ดส้มเด้อทุกคนนะ ส้มปลาค่อเนาะ <coughs> ก็พอดีไปตีเบ็ดในหนองเนาะ เอาปลาค่อใหญ่ออกเพื่อสิปล่อยปลาใหม่ทุกคนนะ เลยได้ปลาค่อมาโลกว่านี่แหละ ก็เลยมาเฮ็ดส้มให้ พี่น้องเบิ่งเนาะ เป็นส้มปลาค่อ เป็น สูตรของแม่ครัวส่วนโตเพิ่นเลยเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนส่วนผสมได้เดี๋ยวเพิ่นสิ แนะนำ ในคลิปเนาะ สุดยอดจริงๆ ก็ speed ความไวนะเนาะยันวิดีโอมันยาวเนาะ ก็เดี๋ยวมีขั้นตอน ซับอยู่เนาะ ก็ซับเรียบร้อยแล้วเนาะไหมเนาะจากนั้นเขาก็ มาใส่ครกแล้วก็ตำนะทุกคนนะ ก่อนสิตำเพื่อก็จะได้ ใส่เครื่องปรุงเนาะใส่เครื่องปรุงแล้วก็ ตำไปเรื่อยๆไปนะทุกคนนะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงที่มันเตรียมไว้เนาะ มีเกลือ ใส่เกลือ บ่ะ จัดได้แท้บาด แล้วก็ แป้งนัวเนาะ แล้วก็มีกระเทียมด้วยก่อนอาหารผมใส่กระเทียมเนาะ จากนั้นเพิ่นก็ตำเนาะ
บางคนก็นวดบางคนก็ตำนะแบบนี้แต่ตำมันสิดีกว่ามันบ่คาว มีไฟอยู่บ่ ต้องซีฟในวันนี้
จะเบิดแล้วไฟ การตำก็ตำจนมันเหนียวเลยทุกคนนะจนแบบ กล้าว่าเครื่องปรุงทุกอย่างมันเข้ากัน อาจจะใช้เวลาตำเป็น20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงพู้นแหละ หลังจากที่มั่นใจว่าได้แล้วเนาะ ก็มาห่อใส่ใบตองมัน ถือว่าบ่ยากปานใดเนาะสำหรับการเฮ็ดส้มปลาเนาะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วอยากเฮ็ดตามก็สามารถ ถาม คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ เครื่องปรุงส่วนผสมก็ เดี๋ยวสิแนะนำอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบ เพียงส่ำนี้เนาะเดี๋ยวพ้อกันอีกคลิปต่อไป สบายดี